เอาวันนี้เดี๋ยวเบื้องลำตัวแอดสมใจแล้วพี่น้อง เอ้ยข้อนี่ครับข้อ ขยับไปหน่อยนึง ทีมงานเเอ็ดเทวดานะครับพี่น้องน้ำหนัก 4.6 กิโลกรัม เเอ็ดเทวดา พระเอกในสนาม ไปไป โอ้สุดยอดนะครับ เอาวันนี้เดี๋ยวเบื้องลำตัวแอดสมใจแล้วพี่น้อง เอ้ยข้อนี่ครับข้อ ขยับไปหน่อยนึง เบียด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  ดีป่ะ นี่นะครับฉายาคอร้อยวิ
1 นาทีเลย
ถ้าขึ้นมาหาข้อมา60 วิแล้ว วางหางเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หางดี สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ องศาการบินก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ วางหางยอดเยี่ยมอีกนะครับ ติดตาม สถานการณ์นะครับพี่น้อง จะได้เวลาลายน้อย หน่อยหลายปันใดนะครับ
น้อย ลิ้นพันกัน
เปลี่ยนด้วย เบาดีแล้วครับ เบาดีเบาดี เอ็ดเทวดา จะได้เวลาหน่อยหลายสำใดนะครับติดตามไปนะกันนะครับพี่น้อง ได้ทุกเม็ด
เว้านำแหละ
เบา3เทื่อ4เทื่อก็ได้ตัว170แล้วครับพี่น้ององศาเหลืออีกสูงนะครับ คอยขยับเคลื่อนออกมาเรื่อยๆ ตีไม่ร่วงแคบๆนะครับ
โอ้ยเมฆมันสิบินมันสิ
เบาดีเทื่อที่หา เบาดีเทื่อที่หก เอ็ดเทวดา ฉายาเพิ่นข้อลอยวินะครับ มันโยกรถ
เด้อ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 
220ผ่านแล้วนะครับ สาเหลืออีกพอสมควรนะ50ผ่านแล้วครับ สมบูรณ์แห้งครับพี่น้อง ลงได้ดีเมฟได้ดีครับ ไฟออกมาตกน้ำบ่
มันยังวนเห็นอยู่
แนมปลายกล่องดิล่ะ
บ่ตกดอกมันไปไกล
คอยขยับเคลื่อนลงมาครับบ่มีตำแหน่งบอกนะพี่น้องเป็นฝาพื้นเดียวนะครับ บั้งไฟไปไกลนะครับบางนี้300ผ่านแล้วครับ ดูฝาน้ำเงินพื้นเดียวตลอดนะครับ บ่มีพิกัดบอกนะครับ คอยขยับเคลื่อนลงมานะครับน้ำหนักดีแห้งครับพี่น้อง ไฟไปไกลครับ340ผ่านไป ลงมาฝาขาวแล้วครับ อ่ะลุ่นไปนักกันนะครับ
โอ้โหบักไก่หนึ่งพู้น
ไฟไปไกลแห้งครับพี่น้อง370ผ่านไปแล้วครับ
โอ้เหลื่อมแผลบๆอยู่ไกล บอกอยู่ไฟมันไปใกล้มันก็อยู่สูง
400ผ่านไปครับยุบปลายใหม่ บตลอดเด้อพี่น้องเขาคงใหม่ครับเหลือองศาแน่พอสมควรอยู่ครับ รอลุ่นเวลาไปน้ำกันนะครับ415คะแนน ทีมงานเเอ็ดเทวดานะครับ สุดยอด